อ๋อ อยู่มาเลเซียน้ำจิ้มซีฟู้ดขวดเล็กๆ ขวดเดียวก็ 20 กว่าเหรียญละ ทำเองดีกว่า มาจ้า ใช้พริกแดงหรือพริกเขียว 10 กรัม นี่จะเผ็ดหรือจะไม่เผ็ดก็แล้วแต่ใจนะจ๊ะ มะนาว วันนี้เจสซี่ใช้ 2 ลูก รากผักชีไทย 1 ราก กระเทียมจีน 10 กรัม นำกระเทียมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สะดวกกับการโขลก หั่นมะนาว แล้วก็บีบใส่ถ้วย วิธีนี้จะประหยัดเวลาตอนเราปรุง ตามมาด้วยรากผักชีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สะดวกกับการตำ โอเค ลงมือได้เลย ใส่พริกลงไปเลย รากผักชีตามมา แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง นี่ใส่ลงไปแบบนี้ ตอนโขลกจะได้ง่ายๆ โขลกให้ละเอียดเลยจ้า โขลกให้แหลก พอแหลกสมใจแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปโขลกต่อเลย โขลกให้แหลกเช่นกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บในมาเลเซียหายากมาก นี่ ยากนะที่จะเจอน้ำตาลปี๊บจริงๆ <laughs> น้ำปลาลงไป 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลามาเลเซียหาง่ายมากเลย ตามมาด้วยน้ำมะนาว แล้วก็น้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ใช้สากคนมันเข้าไป คนจนน้ำตาลของเราละลายดีเลย ละลายดีและประมาณนี้ ชิมก่อนนะจ๊ะ ตามรสชาติที่เราชอบ ถ้าโอเคแล้วก็จัดใส่ขวดเลย นี่เก็บไว้นานๆ จะกินตอนไหนก็เอามากิน เพราะว่าในมาเลเซียน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยหากินยากมากเลย ต้องโขลกเอง บางที่โขลกแล้วมันก็ไม่อร่อยอ่ะ คนขายเขาแบบมีใส่นู่นใส่นี่ที่มันไม่ใช่ของ original ของเมืองไทย นี่ลองทำดูล่ะ ถ้าอยู่ต่างแดนเหมือนเจสซี่ รับรอง คิดถึงบ้านแน่ๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด